สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่สมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม สองพันนะคะห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถไปที่ ชุมชนนะคะ เดี๋ยวน้องแอดลง คิว อาร์ Code ให้นะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆไลค์ด้วยนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆก็ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ให้เด่นที่ แปด กับ ห้า นะคะ งวดที่แล้ว ก็วิ่งรูดของเรามานะคะ พี่ๆไม่มาแค่ห้านะคะ ให้เด่นที่แปด แล้วก็วิ่งรูดของเราเน้นไปที่แปดนะคะ ก็ มาเข้าในเลขบนนะคะ พี่ๆเลขบนเขาออก แปดศูนย์นะคะ แต่ แปดศูนย์ น้องแอดไม่ได้เน้นนะคะพี่ ก็มาในสายวิ่งรูดเม็ดเดียวแตกนะคะ ส่วนในตารางมาที่เด่นแปด เด่นแปดนะคะ แล้วก็เด่นเจ็ด มาแค่ตัวเด่นนะคะ พี่ๆเรียกตารางเนาะ ก็สายรูดของเรายินดีด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ ของวันนี้ก่อนไปรับชม น้องแอดก็ฝากคำเตือนแนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆน้องแอดได้แนวทาง วันนี้นะคะ วันนี้ได้เด่นที่สอง วันนี้ได้เด่นที่สองกับ กับหกนะคะพี่ๆสองกับหก ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะ น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ หก สำหรับลาวพัฒนานะคะ ถ้าใดชอบ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้ แนวทางมา เด้งๆปังๆนะคะ ในตารางวันนี้ก็จะมี สอง มีหก มีศูนย์ มีแปด แล้วก็มีเก้า มีหนึ่งนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น ตัวเน้นน้องแอดให้วันนี้เด่นที่สองกับหก เน้นไปที่หกสอง หกศูนย์ หกสอง หกศูนย์ หกห้า หกห้านะคะ แล้วก็ หกแปด หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะพี่ สำหรับแนวทางตัวเน้นในวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามวันนี้โชคดีรับทรัพย์กันทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ พี่ๆที่ติดตามรับชมนะคะ ของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ